บินนะบินบินนะ
เบนซ์เบนซ์สีขาว
น้ำจิ้ม
หรือเปล่า
ลวกปาก
กำลังบอกเลยอยากได้ของใหม่
เลยเลยไปหนึ่ง
เลยไปแต้ม
เออติดของใครเอ่ย
เราก็แต่อยากได้ของลูก
พี่ฝน หนีแล้วกลับไหนวะ ถ้าได้จริงนี่งานเข้าเลย
เอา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 
ของเปล่า
หก กูว่าโดนแล้วเนี่ยอันเนี้ย
เก้าครับผม
โอ้โห เหมือนจะหยิบเหมือนจะหยิบจะหยิบว่าโดนแล้วเนี่ยโดนแล้ว
โดนเจ้าด้วย
เอาเบอร์โทรลงต่อ อะไรไม่รั่วไหล
เอาไว้ไหนไม่รู้ เปิดลงมาหน่อยเปิด
นี่ยังไม่ได้แกะกลิ่นเป็ดแม่งเลย
เป็นป้าผมก็ ไก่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 ทหารเก้าสิบเก้า
อร่อยไปหมด ที่เหลือ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเนี่ยพอเราใช้เลขพวกนี้แม่งเรารู้เลยว่าแม่งเราหก ตัวนะป้าแฟนที่แม่งสิบล้านไม่อยู่อ่ะ หัวหน้ายังบอกพี่พาพี่ขึ้นหอเลย คนมองมองเป็นแปดผมแม่งเบรกนะมองเป็นแปดแปดแปด
เก้าหนึ่งสี่
ไปบอกเสร็จไม่ได้โดนยิง
เออทำไมแพ้จนชิน แพ้จนชินเลยเหี้ย
ตอนเล็กไป
นี่หัวหน้าแก๊งผม
ไปเอาใต้เบาะมาไปเอาใต้เบาะพี่ต้นมา
ดีกว่าเราใส่เลยดีกว่า
ใครมันอะไรแถวนี้วะ
เอาได้
เอาพร้อมยังอ่ะลุยต่อพี่
อาจารย์มายัง
แม่รอแล้ว
นั่งนานไปหน่อย
ได้
อาจารย์จะถ่ายเป็นหลักฐาน
ของดีนะ คนจะรวยแม่งก็รวย
เหมือนไก่บอล
ถ้าถ้ารวยต้องรีบขายแฟรนไชส์เลยนะสมัยนี้
เหมือนไอ้นมมันนั้นนะคนด่า
รีบปล่อยเลย
มีนาฬิกาด้วย
รับอ่ะ
มันรับแล้วมันรออยู่ที่ร้านแล้วมันโทรมาแล้วบอกว่าหอยหอยแครงหมดใส่อะไรอย่างอื่นได้ไหมกูบอกเอามันราคาเท่ากันแล้วก็ทำแซ่บเหมือนเดิม
รู้สึกว่าผมจะไม่ใช่ผู้น่ารัก โอ้โหแกขี้มูกเลย
โอ้โหเต้นไม่ได้คนถ่ายห้ามเต้น
สาวขาล้อ
ไปเจ็ดสิบแล้วอ่ะกูยังไม่ save เลย
สาวขาล้อ ลุงลุงลุงพี่เอ๋ไปเก็บหน่อยลุง เออลุงครับ เย็ดแม่หมดเลยลุงบอล
มามามา วันดีปีใหม่วันดีปีใหม่วันดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับพี่สวัสดีปีใหม่พี่
โอ๊ย
มีงูด้วยเหรอ
มึงทำได้
งูไม่ได้อยู่ในนั้นแล้วล่ะงูอยู่แถวเนี้ย
เอาไป เอาไปป้าพี่ไป
เย้ มาอย่าออกไปนะ ผัวมาแล้วไปอยู่ไหนมา
ไอ้สัตว์ปกติมันเราซื้อมาห้าอัน
เฮีย มันไม่ยอมซื้อบอกซื้อยกกล่องมันไม่ยอมซื้อ
อ้าว
บีได้อะไรมาลูก
เอาเลย
ได้บ้างอ่ะ
ทำไมเราเราสวยเราดูแบบแรงจังหวะแฮปปี้นิวเยียร์ ถ่ายรูป
เดี๋ยวยืนทางนี้นะยืนริมทางนี้ยืนริมทางนี้
ไฟแช็กขาดตรงไหนก็ หันหน้าเข้าบ้านมามา
ยืนนี่เอาจักรยานออก
หมดแล้ว มันเล่นหมดแล้ว
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนดิลูก
มาแล้ว มาแล้ว ใช่เหรออันนี้มันใช่เหรอ ฝั่งวะเนี่ย
ไม่มีไอ้เหี้ย
โอ้
ใช่
ยังอันนี้ยังมีอยู่
มีอยู่
มีอยู่นี่ไง
ไอ้เพื่อนกูยืนจนค้างไปเลยสัตว์มันไม่
ไอ้เบิร์ดไอ้หลานเอ้ยจบแล้ว
หนึ่งสองสาม